ให้ศัลยกรรมได้หม่องหนึงที่ศัลยกรรมไหนค่ะ
หน้าด่างทองค่ะหน้าด่างทองค่ะผู้แสดงเป็นผู้ชายผู้กำกับบ่เห็นแววหนูเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ค่ะ พวกเราแก๊งนางฟ้าต๊วดงัด
วันนี้นะคะจะมาทำยำกะเทยวัยทีนค่ะโอ้ยกะเทยพาเพลิน
เห็ดยำกะเทยพาเพลินจ้ะ
หมูยอค่ะ
น้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำค่ะ ตอนแรกเราก็จะหั่นหมูยอนะคะ
วาสนาน้องบ่คือผู้ใด ร่างกายเป็นชายแต่หัวใจเป็นหญิงเต็มตัวบ่เสียดายดอก
ตอนเขาค่ะลูกสนุกกับปรุงอาหารให้หมูเข้ากินสุกี้อร่อยอร่อยหมูเขาติดใจ หั่นคือคนบักคักใจพี่มิลลี่หั่นอุปุค่ะ
บอกให้ทราบนี่ละ
ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำยำเลยนะจ๊ะ
ยืนเที่ยวก็เรียกกะเทยวัยทีนไว้สายความสุขทางใจคือ
ใส่หัวหอมใหญ่ค่ะ
ลำยองค่ะ
ต่อไปมะเขือเทศ
เค็มนะคะนิดนึง
ต่อไปใส่หมูยอ
สิไปอยู่ไกลเปรียบเหมือนแสงไฟค่อยสั่งสีสัน ว่าแต่ได้ยินเสียงหมอลำ
30 กลี
ไม่ต้องหยิบเลยนะคะโทเทโททาเท
เทลงเลยค่ะ
เป็นจะแซ่บเป็นจะแซ่บเราจัดจานค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ยำกะเทยวัยทีน
ค่ะ
ทั้งตีนทั้งเพลินก็ได้ไม่ได้นัดกันมา
ขมาก็ไปแล้วค่ะขอแค่หัวหมอลำอยู่บันไดเพราะอีฉันสิไปอยู่ไกลเปรียบเหมือนแสง
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
หมอลำค่ะ
เพราะว่าเก็บประสบการณ์รอสร้างค่ะ
หนูชอบค่ะ เพราะว่ามันสนุกเฮฮาถ้าไปก็ได้เงินค่ะ ได้เงินจากที่เราเต้นหนูก็เอามาให้พ่อแม่ค่ะ
หนูชอบค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาก็แต่ได้
หน้าด่างทองค่ะหน้าด่างทองค่ะหน้าด่างทองค่ะ
ด่าคือแหล่บอกคือต้องไปลงหน้าด่าทอง
ฉันก็ย่านอยู่อย่างหนึ่งย่านอาจารย์เพิ่นเห็นหรอเพิ่นแลนหนี
เห็นดากเสื้อเราแล้วนี้
แม่นจ้ะ
ของรุดออกจากโต๊ะเลยจ้ะทำนิ้วค่ะ
ทำตาค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนไม่มีตาสองชั้นค่ะโลท่าเขาจังว่ากะเทย
ข้อหนึ่งขอให้ครอบครัวรวยค่ะ ข้อสองขอให้มีผู้ชาย
อยากสร้างบ้านให้พ่อแม่ค่ะ ข้อที่สองนะคะ อยากเป็นผู้หญิงค่ะ ไม่อยากเป็นผู้ชายค่ะ
ข้อหนึ่งอยากให้พ่อแม่ได้อยู่สบายค่ะ แต่ไม่ได้สบายอันนั้นนะคะ <laughs> คนละสบายค่ะข้อที่สองก็อยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ รองเท้าส้นสูงค่ะขอบคุณค่ะ ขมาก็ไปแล้วค่ะขอแค่หัวหมอลำอยู่บันได เพราะอีฉัน
น้ำยำหรือน้ำปลาร้าก็ได้นุแต่ว่าหนูเอาน้ำปลาร้าเพราะว่าเห็นหน้าเพิ่นแล้วเพิ่นสวยค่ะ
ผัดหมี่โคราชค่ะหนูชอบเส้นเอ้ยชอบ
ชอบเส้น
เส้นค่ะเส้นนึบดีบักค่ะ
หนูเลือกยากมากเลยค่ะเพราะว่าอร่อยหมดหนูชอบ
เอามือ
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำค่ะเพราะว่าทอดกับทอดค่ะอร่อยมาก
ตั้งแต่เกิดมาขอแต่ได้ทำตามหัวใจ
เรื่องแรกพ่อค่ะครับซื้อวัตถุดิบนะครับ
ตอนนั้นแสดงเป็นอะไร
ผู้ชายค่ะวันนี้ใจเลยผู้แสดงเป็นผู้ชายผู้กำกับบ่เห็นแววหนูเลยค่ะ
หนูชอบ แม่พุทธานจ้ะผมเกือบจะลิขิตค่ะเพราะว่า
เป็นผู้ชายหอม
มันเป็นแบบตัวเองค่ะ
ถ้าเต้นวันสงกรานต์แบบฮาๆค่ะ
ปีนี้จะมีหนังให้พี่น้องรับชมคือเก่าด้วยจ้ะฝากติดตามนำด้วยจ้ะเด้อ
ม่วนคือเก่าจากกลับมาเฮฮาคือเก่ารับรองว่า สนุกกว่าเดิมว่าก็ว่าได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปกินกันนะคะ
เจอกันค่ะ
ดึง
EP ต่อไป